ไปดูข่าวสารของเรอัลมาดริดกันหน่อยเหมือนมีประเด็นอีกแล้วนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย ทางด้านของ ผู้จัดงานบัลลงดอร์เนี่ยไปขอโทษไปง้อทางด้านมาดริดแล้วนะครับแต่เหมือนไม่เป็นผลนะครับ มาก้าแฉว่าบัลลงดอร์บวกกับยูฟ่าเนี่ยไปง้อเรอัลมาดริดครับแต่ไร้ผลนะครับเหมือนไม่ได้กระแสตอบรับที่มันดีเลยนะครับ ผู้บริหารของฟรองก์ฟุตบอลครับได้เดินทางไปยังประเทศสเปนร่วมประชุมสุดยอดกับผู้บริหารเรอัลมาดริดเพื่อกระชับความสัมพันธ์หลังจากกรณีวินิซิอุส จูเนียร์ถูกปฏิเสธรางวัลบัลลงดอร์ตามรายงานของสื่อสเปนนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่พิธีมอบรางวัลเมื่อปีที่แล้วที่กรุงปารีสนะที่วินิซิอุส จูเนียร์ครับถูกคาดหวังว่าเขาเป็นตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของโลกนะครับแต่รางวัลกลับตกเป็นของโรดี้กองกลางจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับแล้ววันนั้นมีประเด็นกันเยอะมาก กองหน้าชาวบราซิลอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ครับซึ่งทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับมาดริดด้วยการพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลีกาและก็ UCL ได้เตรียมงานเฉลิมฉลองเอาไว้แล้วในเมืองหลวงของฝรั่งเศสแต่งานเลี้ยงกลับถูกยกเลิกเมื่อมีข่าวว่าเขาพลาดรางวัลนะครับ เรอัลมาดริดครับต้นสังกัดก็แสดงความไม่พอใจในทันที พร้อมประกาศถอนตัวจากงานบัลลงดอร์ในครั้งนั้นนะครับโอ้ทำให้ทางผู้จัดต้องรีบหาทางรับมือในขณะที่โรดี้กองกลางจากแมนซิตี้ขึ้นรับรางวัลต่อหน้าผู้ชมที่กำลังตะลึงกับการคว่ำบาตรของทางเรอัลมาดริดนะครับ สื่ออย่างมาก้านะครับสื่อสเปนสื่อสายมาดริดนั่นแหละก็รายงานว่าคณะผู้แทนจากฟรองก์ฟุตบอลแล้วก็ยูฟ่าเนี่ยได้เดินทางไปยังกรุงมาดริดเพื่อพบกับผู้นำของสโมสรโดยพยายามหาทางเยียวยาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นการประชุมที่จัดขึ้นในเมืองหลวงของสเปนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากล่าวว่าเป็นไปด้วยความตรึงเครียดนะครับและในที่สุดก็จบลงด้วยการที่ไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกับเรอัลมาดริดได้ที่จะให้กลับมาร่วมงานมอบรางวัลอีกครั้งในเดือนกันยายนนี้และเหมือนว่าจะไม่มาด้วยนะครับ ว่ากันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรอัลมาดริดแล้วก็ฝ่ายจัดงานเนี่ยแทบจะไม่เคยตึงเครียดขนาดนี้มาก่อนฟลอเรนติโน เปเรสแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของเรอัลมาดริดยังคงเชื่อมั่นว่าวินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยถูกปฏิเสธรางวัลอย่างไม่เป็นธรรมและการเปลี่ยนแปลงระบบการให้คะแนนก็มุ่งหวังให้ผู้เข้าชิงคนอื่นๆเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่านะครับ ไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหก็ถือว่า แฉว่าทางผู้จัดงานบัลลงดอร์แล้วก็ยูฟ่าเนี่ยไปง้อเรอัลมาดริดถึงทางกรุงมาดริดนะแต่ว่าไม่ได้ผลนะครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ไปดูที่ราบิโอกันหน่อยรับไม่ได้ครับดิดิเยเดชองประนามแฟนบอลที่โห่ใส่ราบิโอลั่นสนามนะครับ ดิดิเยเดชองครับกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสออกมาโรงตำหนิเสียงโห่ของแฟนบอลต่ออาเดรียนราบิโอระหว่างเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อคืนที่เจอกับไอร์แลนด์นะครับ กองกลางรายนี้ต้องเผชิญช่วงเวลาที่มันยากลำบากหลายสัปดาห์หลังจากถูกขับไล่ออกจากมาเซนะจากกรณีความขัดแย้งอย่างรุนแรงในห้องแต่งตัวกับโจนาธานโรเพื่อนร่วมทีมเหมือนต่อยกันนะฮะ หลังจากถูกแจ้งให้หาทีมใหม่ราบิโอจึงกลับไปเล่นในซีเรียอีกครั้งกับเอซีมิลานซึ่งทำให้เขาได้กลับไปร่วมงานกับเมสซิมิเลียโน อเลเกรอดีตกุนซือยูเว่อีกครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าในบ้านเกิดอย่างฝรั่งเศสนักเตะวัย30ปีอย่างราบิโอเนี่ยดูจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลสักเท่าไหร่นะครับ ขณะที่ทัพตราไก่ฝรั่งเศสเนี่ยนำไอซ์แลนด์ 2-1 แต่เหลือผู้เล่นเพียง10คนหลังจากชัวเมนี่ถูกไล่ออกเดชองจึงเตรียมส่งราบิโอเนี่ยลงสนามเพื่อปิดเกม อย่างไรก็ตามครับการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ถูกตอบรับด้วยเสียงโห่ชนิดที่ลั่นทุกจากทุกมุมสนามของปาร์คเดอแพรงนะครับอดีตรองเหย้าของเขานั่นเองนะครับซึ่งเขายังถูกโห่อยู่ทุกครั้งที่สัมผัสบอลด้วยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่เดชองเนี่ยตกเป็นเป้าโห่จากกองเชียร์เหมือนกันนะโดยเชื่อว่าแฟนบอลเปเชไม่พอใจกับอาการบาดเจ็บของอุสมานเดเบเล่แล้วก็ดิซิเร่ดูเอในเกมที่ฝรั่งเศสเอาชนะยูเครน 2-0 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็โดนวิจารณ์ยับเลย ผู้จัดการทีมได้ตอบโต้เสียงโห่ดังกล่าวระหว่างการแถลงข่าวหลังเกมโดยอธิบายบอกว่าการปฏิบัติต่อราบิโอของแฟนบอลนั้นเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้นะครับทางด้านเดชองบอกว่า มันรับไม่ได้เขาเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเขาสวมเสื้อทีมชาติตัวนี้ หากเขาอยู่กับสโมสรเนี่ยมันไม่ใช่ธุระของผมอาเดรียนราบิโอแข็งแกร่งพอเขาพลิกสถานการณ์กลับมาได้ใน play สุดท้ายด้วย defensive tackle มันไม่ควรเกิดขึ้นไม่มีผู้เล่นคนใดควรต้องเจอกับเรื่องแบบนี้นี่คือทีมชาติฝรั่งเศสเขาเป็นชาวฝรั่งเศสเช่นเดียวกับผู้เล่นทุกคนมันต้องไม่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะครับ นี่คือการปกป้องของเดชองนะว่าประนามแฟนบอลที่โห่ใส่อาเดรียนราบิโอครับไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม โอ้โหคนบ้านเดียวกันนะเผยภาพจากนั้นของอังเก้โปสเตกูเนี่ยร่วมโต๊ะดินเนอร์กับมารินากิสก่อนโยงงานเจ้าป่าฟอเรสต์นะครับ มีรายงานเปิดเผยภาพอังเก้โปสเตโกกูนะขณะร่วมรับประทานอาหารค่ำกับเอวันเจลอสนะครับมารินาคิสเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยเนี่ยฮะ ก็เห็นแอนช์นะครับกับมารินาคิสเนี่ยนั่งรับประทานอาหารค่ำด้วยกันอย่างสนิทสนมในงานมอบรางวัลของกรีซก่อนจะมีการประกาศแต่งตั้งเขาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ อังเก้โปสเตโกกูเนี่ยถูกถ่ายภาพขณะเดินทางมาที่สนามซ้อมของฟอเรสต์เมื่อเช้าวันอังคารหลังจากตกลงสัญญาคุมทีมโดยมารินาคิสได้ติดต่อไปยังอังเก้เนี่ยหลังจากที่เขาตัดสินใจปลดนูโน่เอสปริโตซันโต หลังจากการปลดนูโน่ในช่วงเช้าตรู่ของวันเมื่อวานนะก็คือวันอังคารมารินาคิสต้องการให้ผู้จัดการทีมคนใหม่เริ่มงานในทันทีก่อนเกมเยือนอาร์เซนอลในวันเสาร์ อย่างไรก็ตามครับเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าทั้งคู่ได้พบปะกันเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครั้งที่ปอสเตโกกูเนี่ยซึ่งมีเชื้อสายกรีกเนี่ยได้รับรางวัลจากกรีกซูเปอร์ลีกนะเพื่อยกย่องความสำเร็จของเขากับสเปอร์ ฉะนั้นของสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงอังเก้คือเขาพูดถึงกรีซอยู่บ่อยๆเขาภูมิใจที่ได้เป็นชาวกรีกและจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่เขาได้รับกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเขาก็ยังพูดถึงกรีซเช่นกันมารินากิสกล่าวชื่นชมอังเก้แบบนี้นะครับในวันงาน เขาเป็นชายที่ไม่เพียงแต่ไม่เขินอายที่มาของตัวเองแต่ยังภูมิใจในเชื้อสายของเขาด้วยสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จกับทีมที่ไม่เคยคว้าแชมป์ใดๆเลยนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คนทั้งโลกได้เห็นเขาได้ทำคุณงามความดีให้กับกรีซเราต้องขอบคุณเขาเป็นพิเศษสำหรับเรื่องนี้และเราขอให้ผลให้เขาโชคดีแม้ว่าเรามั่นใจว่าเขาจะทำได้ดีเพราะเขามีความสามารถไม่ว่าเขาจะไปที่ใดความสำเร็จก็จะตามมานะครับ อันนี้คือการอวยพรนะครับของมารินาคิสที่มีต่ออังเก้โปสเตโคกูนะครับ ก็ถือว่าร่วมงานกันสุดได้นะครับสำหรับทางอังเก้กับทางมารินาคิสครับสุดท้ายก็ได้ร่วมงานกันที่สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโดยมีเอดูกัสปาเป็นมือขวาของมารินาคิสนะครับก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะว่าจะไปด้วยกันแบบไหนนะครับสำหรับฟอเรสต์กับทางอังเก้นะก็รอดูผลงานแล้วกันนะครับ ไคฮาวเวิร์ดน่าจะน่าไว้วางใจมากกว่านะครับจากด้านของเจมี่คาราเกอร์นะครับชี้ว่าโยเคเรสเนี่ยยังไม่นิ่งพอในเรื่องของ การเล่นเกมที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าการจบสกอร์อะไรอย่างนี้นะครับเราไปดูกันหน่อย จากด้านของเจมี่คาราเกอร์นะครับแสดงความคิดเห็นว่าวิกเตอร์โยเคเรสเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นกองหน้าตัวจริงของอาร์เซนอลในเกมใหญ่ๆถ้าหากว่าไคฮาวเวิร์ดหายเจ็บกลับมา จากด้านของเจมี่คาราเกอร์นะครับพูดในรายการ The Overlap ครับถึงกองหน้าทีมชาติสวีเดนอย่างโยเคเรสก็บอกว่า เราคุยกันมาแล้วว่ามันไม่แฟร์ที่จะตัดสินนักเตะหลังจากแค่3เกมแต่ก่อนเขาย้ายมาก็มีกระแสวิจารณ์เยอะว่าอาจจะไม่ดีพอถึงแม้สถิติการยิงประตูจะสุดยอดก็ตาม ตอนนี้เขาลงเล่นไป3นัดยิงได้2ลูกแต่ยังต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่ดูแล้วเล่นสบายตาเลยสักเท่าไหร่ผมยังเชื่อว่าเวลาฮาวเวิร์ดฟิตเนี่ยเขาจะได้ลงเล่นเกมใหญ่ๆแน่นอน อย่างไรก็ตามฮาวเวิร์ดต้องพักอย่างน้อย2เดือนเพราะเจ็บเข่าทำให้โยเคเรสเนี่ยยังมีเวลาอีกมากที่ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะจะยึดตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าให้กับทีมอาร์เซนอลได้หรือไม่นะครับ ฮาวเวิร์ดแค่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ทำให้ สถานการณ์เนี่ยต้องรอดูติดตามยาวๆเลยแหละ ทางด้านของโยเคเรสกับอาร์เซนอลนะครับว่าจะปรับตัวได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เอาใจช่วยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยวันนี้เดี๋ยวอัปเดตข่าวแบบยับๆ